วันนี้ครูปามีคำเกี่ยวกับ adverb of time นะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เห็นคำเหล่านี้ในประโยคนะคะ ฟันธงได้เลยค่ะ ว่าจะเป็น future tense หรือ tense ที่เกี่ยวกับในอนาคตนั่นเองนะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง ลองไปฟังกันค่ะ Tomorrow tomorrow ถัดมานะคะ เราอาจจะเอาคำว่า tomorrow และตามมาด้วยช่วงเวลาค่ะ ตัวอย่างเช่น tomorrow morning tomorrow morning ถัดมาคือคำว่า next next แล้วตามมาด้วยช่วงเวลาค่ะ next year next year แล้วก็คำว่า tonight tonight คืนนี้นั่นเองนะคะ เอ ลองตอบดูได้ไหมคะว่า in an hour in an hour ถ้าเราเห็นคำนี้จะถือว่าเป็น future tense หรือ tense ในอนาคตใช่หรือไม่คะ ลองตอบกันมาในคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ